เสียงไก่กับขันเนาะมาเด้อมาเด้อปาดบักแตงโม แตงโมตอร์ปิโด ว้าว หนึ่งสีงามบ่คน สีแดงแดงงามๆเลยนี่ แดงใจวายเลย
ดีขนาดเลยก็ลูก
น่านงาม เฮ็ดรอบสอง ว่ามียากวนปลากอง
ไปเถอะไปเถอะ
นี่ใส่รองเท้าผ้าใบให้น้องอยู่จ้ะล่ะ
จับดีๆนะลูก จับดีๆนะ อย่าไปจับตรงนั้นกอดเอวไว้ไม่ต้องเอามือไปจับตรงนั้น แล้วพี่ชี้ก็ขี่ขึ้นมาสิน้องจะตก ขี่ขึ้นไปสิน้องจะตกน่ะ ขี่ขึ้นมาน้องจะตกเออ ไปเลยขี่ไปเลย
อันนี้น่าจะหวานนะนี่ แดงแดง คือสิหวานกว่าหน่วยนั่นอยู่
เก่งมากเอามาน้องขี่
โอ้ยไก่กับขันพ่อไก่เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่คือบ้านนอกคักๆ ชิมมึงนะ อันนี้หวานก็นวลนั่นหวานหวาน อันนี้หวาน ทำดูซิแบบเขาทำดูซิทำได้ไหม เนี่ย เราก็ทำได้อยู่นี่หว่า เนี่ย เสร็จแล้วจ้าบักแตงโมหวานหวานแซ่บๆจ้ามาเด้อมากินนำกันหวานหวานหน่วยนี่หวานคัก มากินนำกันจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย